ครับ สวัสดี ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาชมเหรียญ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ อันนี้คือ เหรียญมหาลาภ วัดช่องแคนั่นเองครับ ปีหนึ่งหก บล็อกนิยมเม็ดงานะฮะ สภาพ ผิวรุ้งยังอยู่ครบนะฮะเนี่ยผิวรุ้ง ลุงลุงเลยนะครับเนี่ย เนี่ยสังเกตบริเวณ ข้างไหล่นะฮะตรงผ้าผ้าสังฆติ จะมีเม็ดเล็กๆอยู่เม็ดหนึ่งฮะ นะเขาเรียกว่าบล็อกนิยมเม็ดงานะฮะ ครับผม โอ้เหรียญนี้สภาพสวยงามครับ ผิวรุ้งยังอยู่อยู่เลยครับเนี่ยผิวรุ้ง ผิวรุ้งยังอยู่อยู่เลย ด้านหลังสวยมากครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ คือผิวรุ้งของเหรียญยังอยู่อยู่เลยนะฮะเนี่ย นะฮะผิวรุ้งยังอยู่